คนทำงานกลางคืนเตรียมเฮ เงินเยียวยา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็นกระแสอีกแล้ว หลังจากมีผู้แชร์ข้อมูลบนโซเชียลว่า กลุ่มคนทำงานกลางคืน จะได้รับเงินเยียวยาสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเผยว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องจริง ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก จากกรณีเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เมื่อวันที่ สาม ธันวาคมที่ผ่านมา ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น เปิดเผยภายหลังการหารือร่วมกันกับที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผนงาน นางสาวสุนทราลักษณ์เพชรกูล จากสภาพัฒน์และผู้แทนกลุ่มคนกลางคืน นำโดยตัวแทนนักดนตรี คุณธเนศสุขวัฒน์ ผู้จัดงานคอนเสิร์ต คุณวรพจน์นิ่มวิจิตร ตัวแทนผู้จัดงานคอนเสิร์ตอีเวนต์ สมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงอาชีพแห่งประเทศไทย ถึงแนวทางการเยียวยานักร้อง นักดนตรี นักแสดง และผู้ประกอบการสถานบันเทิง ผับ บาร์ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ว่ากระทรวงแรงงานมีแนวทางการเยียวยานักร้อง นักดนตรี นักแสดง และผู้ประกอบการสถานบันเทิง ผับ บาร์ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยแบ่งเป็น สาม กลุ่มดังนี้ กลุ่มนายจ้างให้ลงทะเบียนโครงการ เอส เอ็ม อี โครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานต่ออีกหนึ่งเดือน เพื่อช่วยเหลือนายจ้างกลุ่มนี้ สาม เดือน โดยไม่มีภาษี กลุ่มลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคม จะให้ประกันสังคมเยียวยาว่างงานจากเหตุสุดวิสัยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดจากฐานค่าจ้างสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท และจ่ายอีก ห้าพัน บาทจากรัฐบาล มสามสาม เรารักกัน กลุ่มลูกจ้างที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล โดยใช้เงินกู้จากรัฐบาล แต่ต้องให้สมาคม สมาพันธ์รับรอง ส่วนผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี ซึ่งไม่เข้าข่ายมาตรา สี่สิบ ของประกันสังคม จะประสานงานให้กระทรวงวัฒนธรรม สำรวจตัวเลข และเป็นผู้ดูแลเยียวยาต่อไป
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ